สวัสดีจ้าพี่น้อง มามาบัดนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ใบห่างหายไปจากอัน YouTube โดนหลายๆเดือนและหลายๆมื้อนะคะเนาะก็มาเจอกันอีกแล้วพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาคือเก่าพี่น้องคะกินเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้ก็ไปส่งอันออกกะมา ไปส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ พี่ใบเป็นตัวแทนของอาครีมกันแดดมาร์คอัพนะคะ เสื้อกับเสื้อมาร์คอัพพี่น้องคะนะคะ แล้วก็ไปส่งสินค้าให้ลูกค้ากลับมาแล้วก็ แวะซื้อข้าวผัดมานะคะ ผัด ผัดไอกะเพราหมูสับวุ้นเส้นเคยกินบ่พี่น้อง กะเพราหมูสับวุ้นเส้นเนี่ยนะคะ นั่นแหละก็ซื้อมานะคะก็บ่ได้กินข้าวเนี่ย สิบโมงสิสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องมามากินนำกันจ้า อืมในตอนที่ไปสั่งกะเพราหมูสับนี่ก็ มีลูกค้าคนนึงเพิ่นย่างเข้าไปโอ๊ะเพิ่นย่างเข้าไปในร้าน เพิ่นก็ไปสั่งอันข้าวผัด เพิ่นก็ถือกล้วยทอดไปนำพี่น้องข้อยละอยากข้อยสั่งข้าวผัดแล้วพู้นข้อยย่างย้อนสอนเข้าไปในซอยไปซื้อกล้วยทอดอีก อืม กล้วยทอด เนี่ย กินทั้งข้าวกินทั้งกล้วยทอดอืม ข้อยอยาก ข้อยเห็นเขากิน ข้าวมันกินสิบโมงเช้าอืม ข้อยไปซื้อกล้วยทอดมาอีก อืมมามากินข้าวนำกัน กินข้าวด้วยกันจ้า อืม ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง อืม เอาแตงเป็นผัก เอาเอาแตงเป็นผัก หิวข้าว สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงหรือว่าสิบโมงนี่ล่ะ ข้อยออกกะมาบ่ทันได้กินข้าวอยู่ อืม โอ้ตกซะเนาะส้อมข้อย บ่อยากหาโต๊ะ กล้องจับบ่ มันสูงแล้วพี่น้องซั้นก็ ถ้ากินบ่มีผักมันสิเลื่อนแต่มันสิเลี่ยน อืมเราก็เลย แตง อืม ความหิว แซ่บ แซ่บเพราะ แซ่บเพราะหิว เคยบ่พี่น้อง อันหิวคักๆกินหยังก็แซ่บแม่นบ่ อืม เอาอีหลี ถ้ากินผัดกะเพราคันบ่มีผักหรือว่าบ่มีแตงข้อยสิมักเอาแตง ถ้าบ่มีแตงมันเลี่ยน อืม ข้าวมันไก่หนึ่ง ต้องแตงหลายๆพี่น้อง อืม ให้หลายเด้อนี่ สี่สิบ สี่สิบบาทให้หลาย อืม หลายอยู่ เต็มถ้วยเนี่ย ข้าว กินข้าว โอ้ พี่น้อง <laughs> มันสิล่ม อืม วางจานข้าวได้สิเอาอันนี้มากิน นี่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  กล้วยทอดนี่กล้วยทอด มามา กินข้าวตามด้วยของหวาน อืม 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 บ่เห็นหน้า อัน ข้อยชอบแบบว่า ทอดแบบสุกๆ บ่มีไมค์ อันนี้ใช้สายสมอลทอล์ก อืม มันอั่น มันแข็ง มันบ่สุก น้ำชาเขียว จั่งซี้ล่ะอย่าให้ข้อยย่างเข้าซอย อืม อิ่มแล้วพี่น้อง อาบน้ำนอนดีกว่า สาวมาร์กอัพ ครีมกันแดด เคยได้ยินบ่ค่ะ ครีมกันแดดมาร์กอัพสำวาว เปิดรับตัวแทนนำเป็นพนักงานประจำ แล้วก็หาอาชีพเสริมกับครีมกันแดดมาร์กอัพ ผู้ใดอยากมีรายได้มีอาชีพก็ทักได้ บ๊ายบายจ้า